เท่าไหร่ 20,000 เท่าไหร่พี่ 25,500เด้อ ส่งนี่ครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่บ่ ลูกเถิก 25,500 25,500เอาลงน้ำก่อนเด้อเอาลงน้ำก่อน เอาลงน้ำเรียบร้อยครับผมอาบน้ำมีสระว่ายน้ำส่วนตัวของเพิ่น 25,500สระว่ายน้ำ โอ้ยบ่หนาวบ่ คนยังหนาวง่วงบ่หนาวบ่ 25,500อาบน้ำอย่างดีเลยว่าเท่านี้ เอานอนอาบน้ำมีสระว่ายน้ำ ส่วนมาก มื้อนี้เขาน้อยเนาะ ควายเข้าน้อยมันเขาเริ่มเจ็บไปแล้ว เก็บไว้ในคอกกันยังนะเขาบ่ทันเอาออกมา นี่ก็ซื้อมาแล้วมั้งแถวนี้นี่ ในห้างมันก็มัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ประมาณ 25,000 เฮ้ย 30,000ขึ้นหน่อยหนึงเพราะมันตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เอาพี่น้องมาหาเด้อพี่น้องเด้อตลาด ไอ้ มันทางไหนตัวนี้มาทางไหนนี่วะสุรินทร์เนาะ สีขอเนาะ โอ้ยพี่น้องเด้อ เห็นบ่นั่นๆๆไปแล้วลงไปน้ำน่ะ ของแถมครับพี่น้องปิ้งเข็ม เอ้ยดึกๆอยู่นั่น ห้วยมาสร้างว่า เออ สานี่มีของปล่อยของแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย พ่อตลาดตมปล่อยเลยครับเอาขึ้นมาซะว่าอ้ายเดี๋ยว <laughs> มึงมันสิก่อขึ้นมาบ่ บ่มีเว้ยเฮ้ย เอาอาบน้ำเรียบร้อยไป แต่งองค์ทรงเครื่องพี่น้องครับ เบิ่งมันขึ้นเกาะบ่ เออบ่มีครับต้องเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอ้นโตนเตียนได้ล่ะ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ร้อยเมื่อกี้ผมเห็นกับตาเลย 3-4 ตัวนะแต่เป็นไปปิ้งเข็มหน่อย เอา เนาะ จับเรียบร้อยตัวนี้ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ ตัวหน้าเท่าไหร่นะ 22,000 ตัวนี้งามอยู่ตัวผู้ตัวนี้
ราคามันอ้วนเนาะ
โอ้ตัวนั้นต้นแม่เด้อ ตัวนั้น22อ่ะ เท่าไหร่นอตัวนั้นนอ จับไปเรียบร้อยเลยครับ22เอ้า
2,000นั่นวะ
สอง
โอ้ย20,000มันต่างนี้
<laughs> 22,000 20,000 ตัวนี้งามสูงเมตร 30ต้นนั้นก็เมตร เอ้า อุ้ยตัวแม่แล้วตัวนี้งามนะพี่น้องมันจับไปแล้วครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนั้น2,000ครับ20,000ตัวนั้น รถขายเรียบร้อย เขาก็ซื้อในรถกันเลยล่ะ ตัวปุ่นลูกข้ามเป็น20,000ตัวนี้ ตัวผู้เท่าไรให้เท่าไร ตัวผู้ ขาดไรเนาะ นี่ว่าพี่เขาให้20,000แล้วจะให้13,000มานะ
ผมไปห่อไปโลด
ห่อไปหรือหุ่มไปหุ่มไป
ผมรถพ่อ
ต่อกันเอาต่อกันเอา
โอ้ย
เอา ต่อกันเอาอยู่ มันตัวนี้ง่ายอยู่ต้นแม่มันง่ายอยู่มันใหญ่ๆเล็บก็ดีนู่นน่ะเนาะ แต่มันเตี้ยเท่านั้นล่ะติดหมูมันเตี้ยมันก็โอ้เล็บเป็นเงื้องหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง เล็บปากกลางๆเลย ตัวนี้20,000ตัวแม่นาง สองแม่ลูกตัวบน25,000เด้อบ่ถึงบ่เดียวมาถามจักโตมันจอยมันงกมันจอยนะ เอามานี่แหละพี่น้องเด้อมาเมือนเอานะตัวนี้เขาน้อยแน่ยังหน่อยมันยืดลุกมันอยู่ตรงข้างหน้า